จริงๆ เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ข้อผิดพลาดที่ทำให้พอร์ตติดลบมากที่สุด มีแค่ สาม อย่างนะคะ หนึ่ง overtrade สอง ปล่อยลาก สาม ไม่กดออเดอร์ตามระบบตามโซน แค่นี้เลย ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่รู้สึกว่า โอ๊ยทำไมยังเทรดได้ได้เสียๆอยู่ โอ๊ยครูอิ๋งเทรดมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะแก้ยังไงดี ลองดูซิว่าตัวเองเป็นข้อไหนใน สาม ข้อนี้ ทีนี้วิธีการแก้ของ สาม อย่างนี้นะคะ ข้อแรกเลย overtrade นะคะ สิ่งนี้เนี่ยอิงเป็นมาก่อนนะ อิงบอกเลยวิธีแก้ง่ายที่สุดเลยก็คือ อย่าไปดูกราฟบ่อย พยายามดูกราฟให้น้อยๆ ดูตามเวลาตลาดนะคะ แล้วเราเวลากดออเดอร์เนี่ยให้ fix lot ไปเลย fix ไปเลยว่าจะออกแค่เนี้ยอ่ะไม่เกินหนึ่งล็อตไม่เกินสองล็อตคือต้อง fix ไว้เลย แล้วก็ต้องหยุดนิสัยการสับไม้นะคะ อันนี้คือฝึกใจตัวเองนะคะ อันที่สองคนที่ชอบปล่อยลากนะคะ อันนี้อิงบอกเลยว่าจำเป็นมากๆ คือกดปุ๊บต้องเห็น เอส แอล ก่อน ทุกครั้งที่จะกดออเดอร์ต้องรู้ก่อนว่าเราจะ เอส แอล ตรงไหน เราพร้อมเสี่ยงกี่เหรียญกี่บาท คือมันต้องมีจำนวนเงินอะไว้ในใจเลย หรือจำนวนจุดหรือจำนวนโซนไว้ในใจเลยว่าโซนไหนจุดไหนที่เราตั้งใจที่จะ cut คือมันต้องตัดสินใจเด็ดขาด ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเด็ดขาดกำไรคุณก็ได้ได้เสียเสียเหมือนเดิม อันที่สามเลย อันสุดท้ายการที่เทรดกลางทางไม่เทรดตามโซนนะคะ อันนี้เอาจริงๆ อิงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ คือมีน้อยมากส่วนใหญ่คืออิงเทรดตามโซนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบเทรดที่โซนนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบเทรดที่โซนเนี่ยอิงมองว่าเป็นเพราะว่าเราดูกราฟบ่อยเกินไป ดูกราฟตลอดเวลากราฟวิ่งขึ้นขึ้นลงลงมันก็ทำให้ใจเราเนี่ยอยากจะเข้าอยากจะออก ในใจมันจะคิดว่าตรงนี้หรือเปล่านะ หรือจะไม่ใช่นะ ถ้าไม่ได้เลขนี้ล่ะกลัวเลขอื่นไม่สวยกลัวมันไม่ไปถึงโซนมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้น ดังนั้นพยายามดูกราฟให้น้อย อิงเองเนี่ยอิงเปิดกราฟมาดูถ้ามันไม่ถึงโซนอิงก็ปิด แต่บางคนที่เทรดกลางทางบางทีเปิดกราฟมาเจอกลางทาง เอ๊ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหน้าขอ buy ให้ขึ้นไปขอ sell ให้ลงมา คือบางทีอารมณ์จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นน่ะต้องฝึกว่าโซนเท่ากับรวย กลางทางเท่ากับจนที่โซนเท่ากับรวย มันต้องใช้ mindset แบบนี้พูดพูดพูดกับตัวเองบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆนะคะ ถึงจะทำกำไรได้แล้วถึงจะตัดนิสัยเดิมๆได้ คือค่อยๆ ฝึกให้นิสัยเก่าเนี่ยค่อยๆ ลดตราบใดที่เรายังเทรดเหมือนเดิมอยู่ คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัดวงจรเดิมแล้วเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ อะไรใหม่ ๆ ที่เป็นวินัยตามระบบของเรานะคะ แล้วเราจะทำกำไรได้ดีขึ้นค่ะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ